พระบรมราโชบายด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานแก่ผู้เรียน สี่ ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม การมีงานทำ มีอาชีพ และ สี่ การเป็นพลเมืองดี ข้อมูลทั่วไปโรงเรียนกระบุรี ที่ตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หมู่ที่ สอง ตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิสัยทัศน์โรงเรียนกระบุรี มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สภาพแวดล้อมน่าอยู่ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีพัฒนาคนดีสู่สังคม เป็นต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจโรงเรียนกระบุรี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จัดสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่เอื้อต่อการเรียนรู้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไปพร้อมกับการก้าวทันเทคโนโลยี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม พร้อมเป็นคนดีในสังคม นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติด้วย เค บี เอส Model ชื่อผู้สร้าง นางอรอนงค์ พลเพ็งตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนกระบุรี แนวทางการคิดค้นนวัตกรรม แสวงหานวัตกรรมแบบอย่างที่ดีจากแหล่งต่างๆที่เคยมีผู้สร้างหรือทำไว้แล้ว แล้วนำมาปรับปรุงหรือพัฒนาใหม่ประเภทของนวัตกรรม การบริหารจัดการศึกษาความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาสำหรับผู้บริหาร การประกาศนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงลงสู่สถานศึกษาเป็นการนำหลักการกรอบแนวคิด และแนวทางการปฏิบัติมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการทำงานที่ทำอยู่แล้ว ให้มีหลักความสมดุลและพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงใน สี่ด้าน คือด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านวัฒนธรรม จึงเป็นสิ่งสำคัญ ยกตัวอย่างการบริหารสิ่งแวดล้อมของสถานศึกษา เช่น ถ้าต้องการปรับบรรยากาศการเรียนรู้ในโรงเรียนให้งบประมาณไม่เกินจากที่ได้จัดสรรและได้แจ้งในวาระการประชุม วางแผนเตรียมการและลงมือดำเนินการโดยลองนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปเป็นแนวทาง เริ่มตั้งแต่คิดวางแผนคำนึงถึงความคุ้มค่าของทรัพยากรที่นำมาใช้แล้วใช้ประโยชน์อะไรได้อีก จากปัญหาดังกล่าวข้างต้น ส่งผลกระทบต่อคุณภาพการศึกษาตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยิ่ง เนื่องจากผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นปัจจัยที่สำคัญในการถ่ายทอดความรู้และปลูกฝังหลักคิดต่างๆให้แก่ผู้เรียน ฉะนั้นผู้บริหารและครู ต้องมีความเข้าใจในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้สถานศึกษานำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการบริหารสถานศึกษาจัดการศึกษา และดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม สอง เพื่อให้ผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง มีความรู้ ความเข้าใจ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ทักษะปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ เพื่อให้ผู้ปกครอง ชุมชน ดำเนินชีวิตและมีการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้า เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติด้วย เค บี เอส Model ขั้นตอนการดำเนินการตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการบริหารจัดการศึกษาในสถานศึกษา การดำเนินการตามแนวทางการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปจัดการศึกษาในสถานศึกษา มีขั้นตอนในการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบายการจัดการศึกษาตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นนโยบายสำคัญของสถานศึกษา สอง พัฒนาความรู้ความเข้าใจแก่บุคลากรทั้งผู้บริหาร ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา และส่งเสริมให้ปฏิบัติตนตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้เกี่ยวข้องอื่น สี่ ทบทวนปรับปรุงโครงสร้างและพัฒนาการบริหารจัดการตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้า จัดทำ ปรับปรุง หรือเพิ่มเติมโครงการกิจกรรม และปรับแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา หก ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา เจ็ด จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรของสถานศึกษา แปด เสริมสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ เก้า จัดระบบนิเทศติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินการ สิบ ให้ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาในขั้นตอนสำคัญทุกขั้นตอน สรุปจากผล SWOT Analysis ผลการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ปรากฏว่าโรงเรียนกระบุรีอยู่ในตำแหน่งดาวรุ่ง หมายถึง โรงเรียนกระบุรีมีสมรรถนะภายในที่เข้มแข็ง และสภาพแวดล้อมภายนอกเอื้อต่อการดำเนินกิจการ จึงเป็นภาวะที่เหมาะสมในการกำหนดกลยุทธ์เพื่อขยายงาน และสร้างความเจริญเติบโตได้กราฟรูปไข่ด้านล่าง เป็นผลการจากสังเคราะห์สภาพแวดล้อม SWOT ของโรงเรียนกระบุรี พื้นที่กราฟจะแสดงกรอบการกำหนดกลยุทธ์ในแต่ละด้าน ส่วนที่เป็นสีเข้มคือ พื้นที่ที่โรงเรียนกระบุรีจะต้องให้ความสำคัญในการกำหนดกลยุทธ์ เพื่อสร้างความได้เปรียบและสร้างโอกาสในการพัฒนาโรงเรียน ผลงานนวัตกรรม การบริหารจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติด้วย เค บี เอส Model วัตถุประสงค์พัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ทักษะปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระบวนการประกอบไปด้วย Knowledge and Moral ความรู้คู่คุณธรรม มี based on the philosophy of sufficiency economy หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง S School Administration การบริหารโรงเรียน หมายถึง กระบวนการดำเนินงานในการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ทักษะปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง สถานศึกษานำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการบริหารสถานศึกษาจัดการศึกษา และดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม สาม สถานศึกษาจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดวัฒนธรรมอันดีงามต่อบุคลากรในสถานศึกษา เช่น วันลอยกระทงวันขึ้นปีใหม่ การเข้าวัดทำบุญ การถวายเทียนพรรษาจัดให้มีชุมนุมให้นักเรียนที่ส่งเสริมความเป็นไทย สี่ ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง มีความรู้ความเข้าใจ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมจากการได้รับการอบรมและศึกษาดูงาน ห้า บุคลากรรู้จักใช้และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ หก ผู้ปกครอง ชุมชน ดำเนินชีวิตและมีการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง